วิธีสร้างบทสนทนาง่ายๆทำได้ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะพลอยอยู่ในห้องค่ะ แล้วก็มีพนักงานทำความสะอาดเข้ามาค่ะ แน่นอนค่ะ เราจะไม่เสียโอกาสในการฝึกสนทนานะคะ และพลอยก็ได้สื่อสารกับพนักงานคนนี้ และทำให้รู้ว่าที่ไหนที่มันอร่อย ประโยคที่พลอยใช้ก็คือ Where is the good restaurant around here? Where is ก็คือที่ไหนคำว่า restaurant นะคะ ก็คือร้านอาหารนะ แต่เราจะออกเสียงเป็น restaurant คำว่าเตอเราจะออกเบาๆนะคะ ถ้าเราอยากมีสำเนียงเป็นฝรั่งนะคะ restaurant กับ restaurant เอาอันไหนคะอ่ะถ้าเลือกแล้วนะคะ เราฝึกกันเลยค่ะ restaurant restaurant อ่ะแน่นอนพออยากรู้ว่าร้านดีๆอ่ะ the good the good restaurant อ่า where is the good restaurant? ร้านอาหารดีๆ ในที่นี้พออยากจะเดินไปกินนะคะ ก็เลยถามว่า around here around here ก็คือแถวแถวๆเนี้ยมีอะไรอร่อยอร่อยแนะนำไหมคะ Where is the good restaurant around here? Where is the good restaurant around here? Where is the good restaurant around here? อ่าฝึกไว้นะคะ เวลาถามเราจะได้ถามอย่างมั่นใจค่ะ และพนักงานท่านนี้นะคะ เขาก็แนะนำว่าเอาร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ แต่ว่าชื่อที่เขาออกเสียงอะมันดูฟังยากมากเลยค่ะพลอยกลัวไปผิด เดี๋ยวไม่ได้กินนะคะ ก็เลยขอให้เขาเขียนลงไปในกระดาษให้ค่ะ และประโยคที่ขอให้เขียนลงไปในกระดาษนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ Can you write it down for me? Can you นะคะ เป็นประโยคที่บอกว่าคุณทำอันนั้นอันนี้ให้ฉันได้ไหมนะคะ Can you แล้วก็ใส่ประโยคคำสั่งค่ะ การที่ใส่ can you ข้างหน้าก่อนที่เราจะใส่คำสั่งจริง ๆนะคะ มันทำให้ประโยคดูซอฟต์มากๆค่ะ อย่างเช่น ถ้าสมมติพลอยบอกว่า write down for me เขียนให้หน่อยอ่ามันจะไม่เพราะ แต่ถ้า can you write it down for me และถ้าใส่ please เข้าไปนะคะ ประโยคเราดูดีมากๆค่ะ แล้วจะทำให้เราดูดีด้วยค่ะ อ่ะ ลองฝึกพูดพร้อมพลอยเลยนะคะ Can you write it down for me? Can you write it down for me? Can you write write มีเสียงอะไรคะ อ่าไปเชื่อมกับ it เป็น write it write it ก็ดูแบบเอ้ยต้องใช้ลมเยอะนะคะ ออกเป็น write it ก็ได้อ่า Can you write it down? Write it down write it down for me for me อีกรอบพร้อมกัน Can you write it down for me? Can you write it down for me? ประโยคนี้จริงมันเป็นโครงสร้างในการขอให้ใครทำอะไรให้เรานะคะ สามารถเปลี่ยนเป็นประโยคอื่นๆได้เช่นกัน Can you write ใช่ไหมคำว่า write คือกริยา ถ้าเราอยากจะสั่งอย่างอื่นนะคะ เราก็เปลี่ยนจากคำว่า write it down for me เป็นประโยคอื่นๆ อย่างเช่น เราต้องการให้เขาโทรมาปลุกเราตอนเช้านะคะ เราก็จะยกหูโทรศัพท์นะคะ เราจะบอกพนักงานว่า Can you give me a wake up call? Can you give me a wake up call? คำว่า wake up call ก็คือโทรมาปลุกนะ คือให้ฉันก็คือโทรมาปลุกฉันหน่อย ภาษาอังกฤษนะคะ จะไม่ได้แบบว่า call me อะไรเงี้ยเขาจะใช้คำว่า give me a wake up call give me a wake up call จาก can you write it down for me เป็น can you give me a wake up call อ่ะแน่นอนประโยคนี้นะคะทำให้พลอยได้ชื่อร้านที่อร่อยนะคะ มาถึง สอง ร้านด้วยกันเป็นร้านอาหารเวียดนามในประเทศสิงคโปร์เห็นไหมคะ การที่เราเนี่ยให้โอกาสตัวเองได้สื่อสารกับผู้คนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ยทำให้เราได้มีข้อมูลใหม่ๆ ได้รู้อะไรใหม่ๆ ที่อาจจะไม่มีเขียนในหนังสือ หรือไม่มีใครแนะนำมาก่อนนะคะ สรุปกันหน่อยวันนี้เราได้ประโยคอะไรบ้าง สอง ประโยคนะสำคัญเลย อันที่หนึ่งร้านอาหารอร่อยๆแถวนี้อยู่ไหนคะ Where is the good restaurant around here? Where is the good restaurant around here? อีกประโยคนึงค่ะ เขียนเขียนให้หน่อยนะคะ Can you write it down for me? Can you write it down for me? และสองประโยคนี้นะคะทำให้พลอยได้เพื่อนใหม่อีกหนึ่งคนวันนี้นะคะ ก็คือเขาคุยไปคุยมาค่ะ คือพนักงานคนนี้ก็เคยไปเที่ยวไทยด้วย แล้วเขาบอกว่าไปเที่ยวหาดใหญ่ แล้วเขาก็ชอบกินส้มตำนะคะ มีความภูมิใจมากอาหารไทยอร่อยเนาะและการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแบบนี้มันทำให้เราเห็นอะไรใหม่ๆในประเทศของเราอ่ะและนี่ก็เป็นประโยคง่ายๆนะหวังว่าจะเอาไปใช้กันนะคะ และถ้าใครในที่นี้นะคะ สนใจที่อยากจะมีประโยคสวยๆเอาไว้ฝึกสื่อสารภาษาอังกฤษเตรียมไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาที่จะสื่อสารจริงอ่ะมันไม่ได้แค่ฝึกวันเดียวแล้วได้เลย มันต้องใช้เวลาในการฝึกฝน การออกเสียงก็เช่นกันนะคะ ก็ต้องใช้เวลาในการฝึกฝน และถ้าใครนะอยากให้โอกาสตัวเองในการฝึกฝน การสื่อสารภาษาอังกฤษ มีประโยคสวยๆไว้สื่อสาร มีการออกเสียงที่ถูกต้องฝึกไว้ก่อนเพื่อความมั่นใจนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของคู่มือพูดอังกฤษมั่นใจ Magic Talk Audio เป็น audio เสียงอ่านนะคะ ที่ทุกคนจะได้ฝึกการออกเสียงตามพลอย ทุกคนจะได้เห็นประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวันถึง หนึ่งร้อย สถานการณ์ ในวันที่รถติดนะคะ คุณเสียเวลาไปกับความหงุดหงิดนะ คุณเปิด audio พลอยค่ะ พูดตามพลอยค่ะ ฝึกออกเสียงตาม เนี่ยมันจะทำให้คุณสื่อสารได้ดีขึ้น มีคลังคำศัพท์ที่สวยมากขึ้น มีประโยคสวยๆ เอาไว้ใช้สื่อสารนะคะ และใครที่สนใจนะคะ และดูมาจนจบนะคะพลอยให้สิทธิพิเศษนะคะ ส่วนลด สามร้อย บาท ถ้าสนใจก็แคปหน้าจอนี้ไปได้เลยนะคะ แล้วแอดไปที่ ไลน์ แอด at englishsmile คุณจะได้ Magic Talk Audio นะคะ ในราคาโปรโมชั่นพิเศษที่ลดเพิ่มอีก สามร้อย บาทค่ะ แคปหน้านี้ไปนะคะ คุณจะได้ส่วนลด ถ้าไม่แคปไปก็คือจะได้เป็นราคาโปรปกติค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ หวังว่า สอง ประโยคนี้นะคะ หลายๆ คนจะได้ฝึกใช้ในชีวิตจริงนะ ถ้าฝึกได้ไม่ได้ยังไงก็มาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ และถ้าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ออกไปนะคะ และถ้าคุณชอบอย่าลืมพิมพ์คำว่า like เป็นกำลังใจให้พลอยและทีมงานสาวๆ ได้พัฒนาคอนเทนต์ดีๆให้คุณพูดอังกฤษได้อย่างมั่นใจอีกเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีวันที่ดีและสดใส <laughs> สวัสดีค่ะ บาย <laughs> อ่าอ่ะและอ่ะและพนักงานหนึ่งสองสามอ่ะโอเคนะ <laughs> นะคะ